สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อถามตอบ เพื่อเตรียมตัว ที่จะใช้ในการสอบหรือเอาไปใช้ในการทำงานนะครับ วันนี้จะพูดในหัวข้อเรื่องฐานรากแผ่ คำถามทั่วๆไปที่เรามักจะได้ยินกันนะครับก็คือ มีข้อพิจารณา อย่างไร กรณีที่เราจะเลือกใช้ฐานรากแผ่นะครับ ข้อพิจารณาอย่างไรนั้นนะครับเราก็จะเห็นได้ จากดังต่อไปนี้ในภาพนี้เป็นภาพที่ฐานรากวางอยู่บนดินโดยไม่มีเสาเข็ม ข้อพิจารณาข้อแรกที่เกี่ยวกับตัวนี้ก็คือ เราควรจะต้องดูว่า นะครับมาดูนิดนึงว่า ดูอะไรมีอยู่สองตัวก็คือดินตรงนั้นต้องเป็น ดินที่มีความแข็ง นะครับ หนึ่งถ้าเป็นดินเหนียวเคล ต้องแข็งเนาะนะครับต้องแข็งนะครับแข็งมากแข็งถึงแข็งมาก ดินเหนียวเราจะใช้คำว่า very stiff to hard อย่างนี้เป็นต้น stiff very stiff hard นะครับอันที่สองคือถ้าเป็นทรายถ้าเป็นดินทรายก็ต้องมีความแน่น เป็นอะไรครับแน่น หรือแน่นมาก นะครับ แน่น dense แน่นมากก็ very dense นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีหลักการตรงนี้นะครับอันนี้เป็นคำถามแรก ที่จะตอบในลักษณะที่บ่งบอกว่าเราจะพิจารณาอย่างไรพูดง่ายๆว่าเราตอกเสาเข็มไม่ลง นะครับตอกลงก็ลงแบบตื้นๆลักษณะแบบนั้นก็มีโอกาสที่เราจะเลือกใช้ฐานรากแผ่แล้วล่ะ นะครับคำถามถัดมาที่จะถามกันเกี่ยวกับเรื่องฐานรากแผ่ก็คือ จะทราบได้อย่างไรเรื่องการรับแรงแบกคานของดิน การรับแรงแบกคานของดินนั้นเนี่ยนะครับเราดูจากอะไรครับ ดูได้จากสองส่วนแรงแบกคานของดินเนี่ย แรงแบกคานของดินนะครับ นะครับแรงนะครับอันนี้แรงแบกคานของดิน ดูได้จากสองส่วนคือส่วนที่หนึ่งนั้นเราอาจจะใช้วิธีการคำนวณ นะครับ calculate from uh, boring log นะครับหรือ uh, soil exploration นะครับ soil exploration เขียนข้างล่างนี้นะครับ exploration หรือ soil investigation นั่นเอง เราได้ข้อมูลดินมาแล้วก็มาคำนวณ อันนั้นคือเอ่อเราทราบแรงแบกทานของดิน แต่จากการคำนวณ อีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยัน เราก็ทำการทดสอบนะครับ ก็เราใช้วิธีการทำ plate bearing test อย่างนี้เป็นต้นนะครับ plate bearing test แต่ plate bearing test นั้นเราใช้ขนาดของเหล็กในการทดสอบตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม นั้น บอกได้เลยว่าขนาดมันเล็กกว่าฐานรากแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมาคำนวณว่าฐานรากรับน้ำหนักบรรทุกได้หรือไม่นั้น plate bearing test เนี่ยจะต้องมาแปลงค่าด้วยนะครับ เพื่อทำให้เป็น equivalent เทียบเท่ากับฐานรากที่จะใช้งานจริง ฐานรากใช้งานจริงเป็นเมตรนะครับ ปกติในบ้านเราทำ plate load test ก็ฟุตคูณฟุตใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย plate ที่ใช้มีแบบ plate เหล็กกลมนะครับสามชั้นซ้อน เพราะฉะนั้นในมาตรฐานที่เขาเขียนไว้ก็คือ at least three plate นะครับ เป็น สาม ชั้นซ้อนขนาดใหญ่เล็กลงไปนะครับ แต่เราที่เราทำการทดสอบกันส่วนใหญ่เราจะพบว่าเราก็จะใช้ plate bearing test ใช่ไหมครับนะฮะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสูตรที่ส่วนหนึ่งที่จะต้องพิจารณาในการทำจากสองตัวนี้เองที่จะทำให้เราทราบเรื่องว่ากำลังรับแรงแบกทานของดินนั้นเพียงพอหรือไม่นะครับ ทีนี้คำถามตัวถัดไปที่มักจะได้ยินคำถามนะครับ อันเป็นคำถามข้อที่สามแล้วนะครับ ฐานรากแผ่นั้นสามารถวางบนผิวดินได้หรือไม่ เรามีผิวดินอย่างเงี้ย เรามาทำฐานรากแผ่วางวางบนผิวดินเนี่ย อันนี้เป็นฐานรากแผ่ได้หรือไม่ ในแง่ของการทำงานเนี่ย เราได้ยินคำถามอยู่เรื่อยๆว่าทำไมไม่วางบนผิวดินทำไมต้องขุดลงไป ถ้าเราจะตอบคำถามนี้เราสามารถตอบได้เป็นสองเรื่องด้วยกันนะครับ ถ้าชาวบ้านถามโดยทั่วไปเราก็จะตอบว่าน้ำฝนเวลาตกลงมาหรือรางระบายน้ำรั่วทำให้น้ำไหลเข้ามาใต้ผิวดินได้โดยง่ายกำลังรับแรงแบกทานของฐานรากแผ่นะครับ ของฐานรากแผ่เนี่ยก็จะลดลงไม่ดีแน่ๆ เพราะฉะนั้นจึงมีข้อแนะนำว่าควรที่จะขุดลงไปข้างล่างนะครับหลายที่ก็บอกว่าอย่างในมยผลองไปเปิดดูนะครับนะครับว่าอย่างน้อยคือผิวดินนะลงมาถึงข้างล่างเราเรียกว่า ดี เอฟ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นผิวดินนะครับ ผิวดิน อย่างน้อยตัวนี้ต้องไม่น้อยกว่าเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบอันนี้เป็นดิน เพราะฉะนั้นเรามาดูในนี่คือคำตอบว่าคำตอบที่จะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยครับว่าทำไมจึงได้ขุดดินลึกลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะเอาฐานรากแผ่ไปวาง อย่างน้อยเมตรห้าสิบในมยผก็เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ แรงกำลังรับแรงแบกทานของดินก็จะขึ้นอยู่ที่ตัวนี้ถูกไหมครับ เรามีสมการในการคำนวณเรื่องนี้อยู่นะครับ Q ultimate จะเท่ากับ C N C บวกด้วย Q N Q บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองแกมมา B N แกมมา อันนี้เป็นสมการ Shallow Foundation เป็นสมการของ Professor Terzaghi นะครับ ของ Strip Footing Strip Footing สมการก็จะมีสามพจน์อย่างนี้ครับ ถ้าเป็น เอ่อ square หรือ circular นะครับ footing ก็จะมีตัวเลขที่เปลี่ยนไป เช่น หนึ่งจุดสาม สี่ เอ็น ซี เนี่ยเพิ่ม หนึ่งจุดสามสี่ เอ็น ซี ขึ้นมาบวก คิว เอ็น คิว บวกด้วย ศูนย์จุดสาม แกมมา บี เอ็น แกมมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในที่นี้กำลังจะอธิบายว่า กรณีถ้าเกิดว่าเราจะคำนวณกำลังรับแรงแบกคานของดิน โดยใช้สมการนี้แหละนะครับที่เราใช้กันโดยทั่วไป มันจะมีคำตอบเลยว่าทำไมเราไม่ควรวางฐานรากแผ่บนผิวดิน เพราะอะไรครับ เพราะ Q ตัวนี้ครับ C ตัวนี้คือ cohesion ของดิน แน่นอนลักษณะแบบนี้บ่งบอกอะไรครับ ดินประเภทดินเหนียวนะครับ เอ็น ซี เอ็น คิว N gamma คือ bearing capacity factor ของดินนะครับ ที่เอามาใช้ในการคำนวณในสมการนี้นะครับ bearing capacity factor นั้นไม่มีหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็จะพบแล้วว่าเรารู้แล้ว C คืออะไร เอ็น ซี เอ็น คิว N gamma คืออะไร ส่วน แกมมาตัวนี้คือความหนาแน่นดิน แกมมาตัวนี้คือ unit weight ของดิน of soil นะครับ ซึ่งแกมมาตัวนี้อยู่ด้านล่างลึกลงไป ใต้ฐานราก B คืออะไรครับ B คือความกว้างนะครับ ความกว้างของ footing B คือความกว้าง แต่ที่กำลังจะอธิบายต่อไปนี้คือ Q ที่คูณ เอ็น คิว เนี่ย Q นะครับ Q นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าขอวาดรูปใหม่อีกสักสักครั้งหนึ่งนะครับวาดรูปใหม่ เราก็จะพบว่าเนี่ยนะครับฐานรากแผ่นะครับตัวนี้ อันนี้คือ depth of footing ก็คือ ดี เอฟ กรณีที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือกำลังจะอธิบายว่า Q คืออะไรอ่านะครับ เราลองมาดูที่ท้องฐาน Q ตัวนี้ คือลูกศรที่ว่าเนี่ยแท้จริง Q ก็คือ ซิกมา V เท่ากับ ซิกมา V ที่ระดับท้องฐาน และ ซิกมา V ตัวนี้ Q เท่ากับ ซิกมา V ก็จะเท่ากับแกมมาคูณด้วย ดี เอฟ ดังนั้นคำว่าแกมมาคูณด้วย ดี เอฟ หมายถึงแกมมาช่วงไหนครับ ก็คือแกมมาในชั้นนี้มาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับแกมมาคือตรงนี้คือแกมมา unit weight เพราะฉะนั้นแกมมาในพจน์ที่สองที่เมื่อกี้เราเราพูดกันเนี่ยกับพจน์ที่สามเป็นคนละตัวกัน นะครับอาจจะเป็นดินประเภทเดียวกันใช้แกมมาเดียวกันแต่ความหมายพยายามแยกไว้ว่านี่คือแกมมาของดินที่เหนือท้องฐานขึ้นมา ในเมื่อซิกมาซิกมา V เท่ากับแกมมาคูณ ดี เอฟ ถ้าเกิดเราเอาฐานรากตัวนี้เนี่ยนะครับท้องฐานเนี่ยที่ไปวาง บนดินซะ ดี เอฟ จะกลายเป็นศูนย์ ดังนั้นสมการที่เราบอกว่าเรามีทั้งสามเทอมใช่ไหมครับ Q ultimate เท่ากับ ซี เอ็น ซี บวกด้วย คิว เอ็น คิว บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองแกมมา B N แกมมาไอ้แกมมาตัวนี้อยู่ด้านล่างอยู่ลึกลงมาข้างล่างต่ำกว่า จั่วของ failure ของดิน เห็นไหมฮะแต่มันใน Q เนี่ยมันมีแกมมาตัวนี้อยู่ เนี่ย Q ตัวก็คือ Q ตัวนี้ นะครับ ถ้ากรณีที่เราเอาฐานรากขึ้นไปวางบนผิวดิน Q ตัวนี้กลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น Q ultimate ลดลงแน่ๆนะครับลดลงเลยเห็นได้ชัดเจนนี่คือคำตอบว่าเราจะตอบทางด้านวิศวกรรมเนี่ยว่าเราสามารถวางฐานรากบนผิวดินได้ไหมในแง่ชาวบ้านทั่วไปก็ทำกันแต่ถ้าเราไปมีโอกาสได้ให้คำปรึกษาแล้วก็บอกเป็นสองเรื่องหนึ่ง น้ำเนี่ยที่จะมาจากฝนตกรางระบายน้ำต่างๆเข้าอยู่ใต้ฐานรากได้โดยง่ายดินเมื่อเจอน้ำก็ทำให้เกิดการ ชุ่มนะครับ undrained shear strength drop นะครับ undrained shear strength drop ก็ทำให้ bearing capacity ของดินนั้น drop ตามไปด้วย แต่เราคงไม่ได้ไปอธิบายลึกซึ้งขนาดนั้นบอกว่าดินมันอ่อนใช่ไหมครับกำลังรับแรงไม่ค่อยดีเนี่ยชาวบ้านเขาก็เข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งทางด้านวิศวกรรมก็คือบอกว่าถ้าเราคำนึงถึงสมการของ Professor Sasaki เราก็จะพบว่าเราไม่ควรวางไว้บนผิวดินเพราะพจน์ที่สองกลายเป็นศูนย์ไป เนื่องจากว่า Q ตัวนี้จะมีค่าเป็นศูนย์เนื่องจากแกมมาคูณ depth of footing depth of footing เป็นศูนย์ โอเคนะครับ ทีนี้ก็มีบางท่านถาม ว่าอาจารย์ครับ สมมุติว่าเราทราบ shear strength ของดิน นี่เท่ากับเป็นคำถามข้อที่สี่ละ เอส ยู ตัวนี้เท่ากับสิบตันต่อตารางเมตรเนี่ยมันคือกำลังแบกคาน Q ultimate เลยตัวนั้นหรือเปล่า มันคือตัวนี้เลยหรือเปล่า ใช่ไหมครับสมการนี้ที่เราพูดกัน ถามว่าตัวนี้คือตัวนี้เลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย เอส ยู ตัวนี้เป็นกำลังรับแรงเฉือนของดิน แต่ไม่ใช่กำลังมาแบกคานของดินโดยตรง ถามว่าอ้าวแล้ว เอส ยู มาอยู่ในสมการนี้ตัวไหน ถ้าจะพูดถึง K เอส ยู จะเท่ากับ ซี ยู ครับ Undrained cohesion นะครับ Undrained cohesion เพราะฉะนั้นมันจะหมายถึงอะไรครับ หมายถึงกรณีที่จะมาแทนค่าตัวนี้มากกว่าที่จะมาบอกว่ามันเท่ากับ Q ultimate โดยตรง เพราะอย่าลืมมันต้องมีค่าความกว้างของฐานรากอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นของสำหรับเรื่องฐานรากแผ่ในสี่คำถามนี้ มีโอกาสที่มีหลายท่านจะใช้ในการทำงาน มีหลายท่านอาจจะถามเกี่ยวข้องกับฐานรากแผ่นะครับ แล้วก็อาจจะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับในเรื่องของการสอบ จะสอบเลื่อนขั้น จะสอบภาคีพิเศษนะครับ อาจจะไม่ลงลึกถึงขั้นรายการคำนวณ แต่อย่างน้อยที่สุดท่านควรทราบเรื่องทั้ง สามสี่ เรื่องนี้ไว้ และถ้ามีโอกาสที่จะมาอธิบายในลำดับถัดไป อาจจะยกตัวอย่างของการคำนวณฐานรากแผ่ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ วันนี้พอดีรับปากกับท่านหนึ่งที่ขอเอ่อเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องฐานรากแผ่ไว้นะครับ ว่าถ้าผมโดนถามแบบนี้จะตอบยังไงดี อย่างน้อยที่สุดเรื่องพวกนี้ที่นำมากล่าวในวันนี้ก็คงจะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ